วันนี้เราจะมาสาธิตการล้างกาพ่นสีนะครับ เมื่อเราพ่นสีเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้คือกาบนนะครับ รหัส ดับเบิลยู เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ พ่นสีเสร็จแล้วเราก็เทสีเก็บแต่ภาชนะไว้นะครับ แล้วก็เอาทินเนอร์ใส่ในกานะครับ ปึ๊บนะครับ ใส่เข้าไปหนึ่งในสามนะครับ แล้วปิดฝาเขย่า นะครับ เขย่าให้มันล้างในนี้ครับ ให้มันล้างในนี้แล้วก็เป่าทิ้งนะครับ เป่าแรงๆครับ แล้วก็เอามือปิด ปิดตรงนี้นะครับ เราให้ให้มันดันสีขึ้นมา อย่างนี้นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าล้างในในท่อนะครับ เสร็จแล้วก็ เช็ดเอาผ้าชุบนะครับ เช็ดให้ตัวทั้งตัวนะครับ ครับ เช็ดให้สะอาด อันนี้ผม กาผมมันสะอาดอยู่แล้วเนาะ สำหรับบางท่านนะครับ ชุบผ้าเปียกๆครับ เช็ดให้หมด เช็ดให้สะอาด เช็ดให้เรียบร้อยเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ถอดหัวนะครับ เช็ดในหัวนี้ด้วยนะครับ ถ้ามันเปื้อนเลือนมันเลอะนะครับ ครับ เรียบร้อยก็เป่าทิ้งอีกทีนึง ครับ เสร็จแล้วก็เททิ้งเลยนะครับ แล้วก็เป่าให้หมด ครับ นะครับ เรียบร้อยครับ การล้างกาพ่นสี กรณีที่เรารีบๆนะครับผม ถ้าเรารีบเราก็ต้อง ล้างแบบนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาใช้ต่อได้นะครับ โอเคครับ